อะไรอ่ะ ย่าซื้ออะไรให้อะคะ
จะไปค่ะ
อุ้ยทำไมได้เยอะเลยอะคะ
เจ็บ
ตกไหนมีกี่ใบคะ โอ้โห โอ้โห มีกี่ใบคะ เยอะโห
จีพู
มีสีชมพู อันนี้สีอะไรคะที่น้องไปเก็บอะค่ะ
ชมพู
สีชมพูเหมือนกัน ว้าว แล้วสีอะไรคะ
จิหวัง
โอ้ยสีฟ้า
ฟ้า จิว สีฟ้า
สีฟ้า ใช่ค่ะ
สีฟ้าเหมือนกัน
ว้าว โอ้โห มีหกใบเลยอะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว มีตั้งหกใบแน่
เนี่ย
อันนั้นที่วางไข่
ไม่ใช่วางไก่
ใช่ น้องวางสิ น้อง น้องเอาวางไข่สิ
ไม่นะ
นี่กล่อง โอ้โห กล่องปะ โอ้โอ้ โอ้โห เป็นแบบนี้
จ้าจ๋า
ขยันซื้อทีละลูก ย่าซื้อให้เป็นกล่องเลยทีนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวอุ้ม